สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นเลือดดำอุดตันนะครับ ว่ามันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ แล้วก็อันตรายแค่ไหน อันตรายอย่างไรบ้าง แล้วมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรบ้างนะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับการที่มีเส้นเลือดดำอุดตันนะครับ หรือที่ภาษาทางการแพทย์ก็เรียกว่า venous thromboembolism นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากสาเหตุหลักๆ 3 ประการด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวของ บริเวณที่เป็นเส้นเลือดดำเหล่านั้นนะครับ ก็คือเลือดมันอาจจะไหลเวียนไม่ดีด้วยสาเหตุต่างๆ หรือว่าเราคนไข้อาจจะอยู่นิ่งๆนานๆ ไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับ อย่างที่ 2 มีการอักเสบบริเวณเส้นเลือดนั้นจากสาเหตุต่างๆนะครับ อย่างที่ 3 ก็คือเลือดมีการแข็งตัวผิดปกติไปโดยเกิดจากสาเหตุหลายๆ ประการนะครับ ทีนี้ เวลาที่เรามีเส้นเลือดดำอุดตันเนี่ยเรามักจะได้ยินว่ามีการอุดตันของเส้นเลือดที่ขานะครับ โดยก็อาจจะมีอาการปวดขาบริเวณนั้นขาก็จะมีอาการบวมกว่าอีกข้างหนึ่งมีอาการแดงขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการอักเสบนะฮะ ทีนี้ พวกนี้เนี่ยมันอันตรายยังไงบ้างนะครับ คือไอการที่มีลิ่มเลือดอยู่ในเส้นเลือดดำตรงนี้นอกเหนือจากทำให้มีอาการปวดเฉพาะที่แล้วเนี่ยเรากังวลว่าเลือดไอลิ่มเลือดเหล่านี้เนี่ย มันจะสามารถไหลเข้าไปสู่เส้นเลือดดำใหญ่แล้วก็เข้าสู่ปอดเกิดอาการอุดตัน แล้วก็หัวใจทำงานผิดปกติได้นะครับ จากตัวโรคโรคนี้ก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้ถ้าเป็นรุนแรงนะครับ โดยเส้นเลือดดำที่ปอดถ้าโดนอุดตันไปเนี่ยเราจะมีอาการเหนื่อยหอบมากๆนะครับ อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยต้องให้ยาละลายลิ่มเลือดในการรักษานะครับ ทีนี้ ก็ที่สำคัญก็คือเราเจอภาวะนี้ได้ในคนไข้แบบไหนบ้างนะครับ ก็คนไข้อย่างที่ผมบอกไปถ้าไม่ค่อยเคลื่อนไหวเช่นวันๆเนี่ยอยู่กับที่มากๆนะฮะ คนที่มีภาวะอ้วนก็จะมีภาวะเสี่ยงเพิ่มขึ้น คนไข้ตั้งครรภ์นะครับ คนไข้ตั้งครรภ์เนี่ยก็จะมีภาวะที่ 1 ตัวน้ำหนักตัวเนี่ยเยอะขึ้น อันที่ 2 คือ เลือดของเขาจะแข็งตัวง่ายกว่าปกติ ก็จะทำให้เกิดภาวะนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ บางคนเนี่ย เช่นหลังการผ่าตัดต่างๆ ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวเพราะว่าตัวเองรู้สึกเพลียปวดเจ็บต่างๆ ไม่อยากเคลื่อนไหว ก็จะทำให้มีปัญหาในแง่ของเส้นเลือดดำอุดตัน แล้วก็ไอ้เส้นเลือดดำเวลาที่อุดตันลิ่มเลือดก็จะไปที่ปอดแล้วก็อันตรายได้นะครับ นอกเหนือจากนี้คนไข้ที่มีโรคมะเร็งต่างๆ เพราะว่าโรคมะเร็งเนี่ยหลายๆโรคเลยทีเดียวจะทำให้มีปัญหาการแข็งตัวของเลือดที่มากกว่าปกติ แล้วก็เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันตามบริเวณต่างๆ ได้นะครับ ตรงนี้ก็อันตรายนะฮะ ทีนี้สำหรับ หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินว่าฉีดวัคซีนโควิดบางอย่างแล้วเนี่ยมันเกิดลิ่มเลือดอุดตันตามบริเวณต่างๆ ได้ในสมองในที่ต่างๆได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ซึ่ง ตัววัคซีนอาจจะไปกระตุ้นหรือบางครั้งอาจจะมีสารอย่างอื่นไปกระตุ้นทำให้เกิดลิ่มเลือดในบริเวณต่างๆ ได้นะครับ ตรงนี้วิธีการรักษาอาจจะแตกต่างกันไป แล้วก็ที่สำคัญคือ ทั่วๆไปเส้นเลือดดำที่อุดตันที่เราเจอเนี่ยก็มักจะไม่เป็นอยู่ที่ขาก็เป็นอยู่ที่ปอดนะครับ แต่ว่าถ้าเราเจอในบริเวณอื่นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องหาสาเหตุอื่นๆด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเจอในเส้นเลือดดำของแขนเนี่ยส่วนมากมักจะเกิดจากการที่เราเคยใส่สายสวนเส้นเลือดทางแขนเส้นเลือดดำพวกนั้นเข้าไปนะครับอันนี้ไม่นับเรื่องการเจาะเลือดหรือว่าเส้นเลือดที่เกิดจากการใส่สายให้น้ำเกลือต่างๆพวกนี้ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับจะต้องเป็นสายซึ่งเป็นสายยาวพอสมควรนะครับเข้าไปสู่หัวใจแล้วก็เป็นอาจจะเป็นสายที่ให้ยาเคมีบำบัดหรือให้สารน้ำบางอย่างนะครับแต่ว่าไม่ใช่สายที่เข้าไปทาง ข้อพับแขนหรือว่าข้อมือต่างๆพวกนี้ไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับ ถ้าเราเจอว่ามีเส้นเลือดดำมีลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดดำของสมองเนี่ยอันนี้อันตรายมากนะครับจำเป็นจะต้องหาสาเหตุ เด่นๆเลยก็คือว่าอาจจะมีการอักเสบของเส้นเลือดมีการแข็งตัวของเลือดผิดปกติไปนะครับหรือว่าบางคน ถ้ารับประทานยาคุมกำเนิดอยู่อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งคนที่สูบบุหรี่ก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับถ้าผู้หญิงที่สูบบุหรี่ทานยาคุมกำเนิดและมี ลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยแน่นอนต้องหยุดยาคุมกำเนิดทันทีแล้วก็ไม่สามารถทานได้อีกนะครับแล้วก็ต้องหยุดการสูบบุหรี่ทันทีเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะทำให้เป็นซ้ำได้แล้วก็ไม่มีใครบอกได้ว่าถ้าเป็นซ้ำมันจะเป็นตรงไหนและอันตรายแค่ไหนนะครับ บางท่าน ถ้ามีเส้นเลือดดำในที่แปลกๆเช่นว่าในสมองในช่องท้องนะครับพวกนี้จำเป็นจะต้องหาสาเหตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นการอักเสบจากโรคต่างๆเช่นโรคภูมิต้านทานตัวเองนะครับโรคมะเร็งชนิดต่างๆนะครับหรือว่าโรคความผิดปกติทางพันธุกรรมที่ทำให้เลือดเนี่ยมันแข็งตัวมากกว่าปกตินะครับหรือว่าการให้ยาต่างๆซึ่งทำให้เลือดแข็งตัวมากผิดปกติพวกนี้ต้องหาสาเหตุนะครับ ทีนี้สำหรับการรักษาทำยังไงบ้าง ก็ขั้นแรกเราวินิจฉัยก่อนนะครับการวินิจฉัยก็แล้วแต่ว่าเป็นบริเวณไหนถ้าเป็นบริเวณขาทำอัลตราซาวด์บริเวณขาเราจะเห็นนะครับถ้าเป็นในปอดจะต้องทำการเอ็กซเรย์สแกนปอดฉีดสีเพื่อดูว่ามันมีการอุดตันของเส้นเลือดในปอดไหมนะครับถ้าเป็นตามบริเวณสมองหรือเส้นเลือดในช่องท้องพวกนี้เนี่ยอาจจะวินิจฉัยยากและอาจจะต้องใช้การทำ CT สแกนบวกกับการฉีดสารทึบรังสีเข้าไปดูว่ามีการทึบรังสีบริเวณนั้นไหมนะครับหรือว่าทำ MRI บริเวณสมอง MRI บริเวณช่องท้องเป็นต้นนะครับ เมื่อวินิจฉัยได้แล้วเนี่ยขึ้นกับสาเหตุนะครับอย่างแรกถ้า สาเหตุกับความรุนแรงนะครับถ้าเป็นไม่มากส่วนใหญ่จะให้สารให้ยาละลายลิ่มเลือดนะครับก็มีตั้งแต่ยาที่แบบฉีดเข้าเส้นเลือดยาที่แบบกินนะครับแล้วก็ยาที่ฉีดเข้าใต้ผิวหนังอันนี้ต้องแล้วแต่ว่าเป็นแบบไหนเป็นรุนแรงหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแพทย์ที่รักษานะครับ อย่างไรก็ตามบางครั้งเนี่ยถ้ามันเป็นจากสาเหตุแปลกๆเช่นว่าเกิดจากยาเฮปารินนะครับซึ่งเป็นยาละลายลิ่มเลือดตัวหนึ่งแต่ว่าก็อาจจะมีการทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดผิดปกติได้ในภาวะหนึ่งซึ่งเฮปารินเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้เกิดภาวะนี้ได้นะครับ ก็หลายคนจะบอกว่าเอ๊ะเฮปารินมันเป็นยาละลายลิ่มเลือดทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดได้อย่างไรนะครับอันนี้มันเป็นภาวะผิดปกติทางภูมิต้านทานชนิดหนึ่งซึ่งทางการแพทย์เรารู้ดีนะครับว่าเวลาถ้าเป็นขึ้นมาเนี่ยจะต้องให้ยาละลายลิ่มเลือดที่ต่างชนิดกันไปนะครับเพื่อที่จะแก้ไขภาวะนี้นอกเหนือจากนี้เนี่ย ถ้าเป็น ภาวะที่เกิดจากภูมิต้านทานตัวเองทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดผิดปกติและเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยอาจจะทำให้มีการอุดตันของเส้นเลือดได้นะครับ อันนี้เกิดได้ยังไงบ้าง ก็ในกรณีของวัคซีนที่ทำให้เกิดการอุดตันของเส้นเลือดเนี่ยอาจจะเป็นภาวะนี้นะครับแล้วจำเป็นจะต้องให้ยาละลายเลือดชนิดอื่นที่ไม่ใช่เฮปารินนะครับหรือบางครั้งเกิดที่เจอได้มีรายงานแต่ว่าพบน้อยมากๆแล้วคือการผ่าตัดทางเรื่องของพวกศัลยกรรมกระดูกต่างๆนะครับเนื่องจากว่าบางครั้งมีสารต่างๆในกระดูกออกมาทำให้มีความผิดปกติของการแข็งตัวของเลือดนะครับแล้วก็ทำให้เกล็ดเลือดมันต่ำแต่เกล็ดเลือดพวกนี้มันก็ไปอุดตันตามที่ต่างๆทำให้เกิดการอุดตันของเส้นเลือดดำได้นะครับพวกนี้ก็การแก้ไขก็ไม่สามารถทำให้การใช้ไม่สามารถใช้การรักษาโดยเฮปารินหรือยาละลายเลือดปกติได้แต่ต้องให้ยากลุ่มอื่นนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะเจอว่า ถ้าเป็นพวกนี้เนี่ยการให้ยาละลายเลือดเนี่ยหลักๆคือเฮปารินแต่ว่าเฮปารินกับองค์ประกอบของมันเนี่ยจะไม่สามารถให้ได้ในบางกรณียกตัวอย่างเช่นถ้ามีการอักเสบในร่างกายแล้วก็ทำให้เกล็ดเลือดต่ำ มีการตรวจพบสารบางอย่างที่ทำให้มีปัญหากับเฮปารินพวกนี้ต้องให้ยาละลายลิ่มเลือดกลุ่มอื่นซึ่งตรงนี้แพทย์จะเป็นคนบอกเองว่าสามารถให้เฮปารินได้ไหมหรือว่าจะต้องให้ยากลุ่มอื่นเลยทันทีนะครับตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดแต่ว่าต้องปรึกษาแพทย์นะครับ อย่างที่2คือถ้าสมมุติว่ามีการอุดตันของเส้นเลือดที่ปอดแล้วรุนแรงมากๆเช่นกำลังจะช็อกความดันตกหรือว่าอะไรพวกนี้ อาจจะต้องให้ยากลุ่มสลายลิ่มเลือดนะครับยาละลายลิ่มเลือดกับยาสลายลิ่มเลือดเนี่ยมันจะต่างกันนะครับยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยไม่ได้ทำให้ลิ่มเลือดมันหายไปแต่อย่างใดแต่เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือดที่มันเยอะขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วร่างกายก็จะกำจัดลิ่มเลือดพวกนี้ออกไปได้เองแต่ยาสลายลิ่มเลือดเนี่ยคือยาที่ไปทำลายตัวลิ่มเลือดพวกนี้เลยทันทีนะครับคำถามก็คือทำไมเราไม่ให้ในทุกๆคนล่ะ ในเมื่อมันทำลายลิ่มเลือดได้ ยาพวกนี้เนี่ยมีข้อเสียค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับหนึ่งมันให้แล้วต้องเฝ้าระวังว่าเราจะมีภาวะเลือดออกไหมนะครับแล้วก็ถ้าเรามีภาวะเลือดออกนี่อันตรายมากนะครับ เราก็ต้องเฝ้าระวังเพราะฉะนั้นเราต้องชั่งความสมดุลระหว่างความเสี่ยงกับประโยชน์ที่เราจะได้ถ้าประโยชน์มันมากกว่าเราก็คุ้มที่จะเสี่ยงในการให้ยาพวกนั้นนะครับซึ่งแพทย์ก็จะดูว่าคุ้มหรือเปล่าในการให้นะฮะ ทีนี้ถ้านอกเหนือไปจากนั้นเองเชื่อว่าเรากำลังจะช็อกให้ยาอะไรแล้วมันไม่ดีขึ้นแล้วอันตรายมากๆเนี่ยบางครั้งแพทย์จะแนะนำว่าจะต้องผ่าตัดในการเอาลิ่มเลือดพวกนั้นออกก็มีด้วยกัน2วิธีหลักๆวิธีแรกคืออันนี้ก็จะใส่สายสวนเข้าไปทางเส้นเลือดเข้าไปในบริเวณที่มีลิ่มเลือดพวกนั้นเพื่อที่จะทำการทำลายลิ่มเลือดแล้วก็ดึงออกมาให้ได้มากที่สุด นะครับอันนี้ก็จะได้ผลในบางคนกับแบบที่2คือผ่าตัดเปิดทรวงอกเพื่อเอาลิ่มเลือดตรงนั้นออกมาเลยนะครับ ส่วนว่าวิธีไหนดีที่สุดสำหรับคนไข้คนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างแพทย์ผู้ดูแลนะครับกับศัลยแพทย์กับแพทย์ผู้ที่จะนำสายสวนเข้าไปที่หลอดเลือดเพื่อจะทำลายเส้นทำลายไอตัว ลิ่มเลือดตัวนั้นนะครับเป็นการตัดสินใจร่วมกันของหลายๆฝ่ายนะครับไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าคนคนนี้จะต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นบางทีญาติเข้ามาแล้วเห็นว่าเฮ้ยผมพูดว่ามีวิธีการสลายลิ่มเลือดด้วยวิธีการสอดสายสวนเข้าไปหรือว่าบางทีผ่าตัดทำไมไม่ทำในคนไข้คนนี้ เราต้องอาศัยองค์ประกอบหลายๆอย่างว่า1คนไข้เนี่ยเป็นมากแค่ไหนมีภาวะอะไรร่วมด้วยหรือเปล่าผ่าตัดเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่ามีอันตรายมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เลือกวิธีการรักษาโดยแพทย์จะต้องปรึกษาร่วมกันนะครับไม่ใช่ว่าเราอยากจะทำวิธีไหนเราก็ทำวิธีนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากนะฮะ ต่อไปคือถ้าเราหายแล้วล่ะมีโอกาสกลับมาเป็นไหมแน่นอนว่ามีโอกาสกลับมาเป็นก็ขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุที่เราเป็นตั้งแต่แรกมันเพราะอะไรนะครับ จะต้องให้ยากลุ่มสลายลิ่มเลือดยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยต่อเนื่องไป 3-6 เดือนก็แล้วแต่หรือบางคนอาจจะต้องตลอดชีวิตก็แล้วแต่ว่าสาเหตุที่ทำให้มีลิ่มเลือดตั้งแต่แรกมันเป็นเพราะอะไรแก้ไขได้หรือเปล่านะครับ แล้วถ้าเราเป็นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำให้เป็นเช่นว่าถ้าเราสูบบุหรี่เราใช้ยาคุมอยู่หรือเรามีโรคอักเสบในร่างกายก็จะต้องรักษาภาวะนี้หยุดไอ้สิ่งที่เกิดการกระตุ้นนะครับหรือคนไข้ที่เป็นเพราะว่าไม่ได้เคลื่อนไหวมากๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเคลื่อนไหวออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำนะครับ สำหรับคนที่เป็นที่ขาเนี่ยบางครั้งหลังจากหายแล้วขาอาจจะมีอาการบวมโดยไม่ยุบเลยก็ได้หรือมีอาการปวดเจ็บนะฮะเวลาที่เราห้อยขาลงอาจจะมีการบวมแดงหรือเจ็บได้พวกนี้นะอาจจะต้องใช้ตัวถุงน่องรัดขาเพื่อที่จะทำให้เส้นเลือดกลับมาทำงานได้ปกตินะครับเพราะว่าเส้นพวกนี้มันทำงานผิดปกติเนื่องจากว่ามีลิ่มเลือดอุดตันอยู่นานนะครับก็เจอได้บ่อยๆนะครับเราจะต้องรักษาเพิ่มเติมตามที่แพทย์ว่านะครับ ก็หวังว่าตรงนี้คงเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับซึ่งมีภาวะนี้อยู่หรือสงสัยภาวะนี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามไว้ได้นะครับขอบคุณมากครับ